สวัสดีครับเพื่อนๆชาว imobizone ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการแกะกล่องนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาเลยนะครับสำหรับ i-mobile IQX KEN นะครับ สัญชาติญี่ปุ่น ประกอบและนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็รุ่นนี้ กับจุดเด่นในเรื่องของ ระบบกันน้ำนะครับ ก็ โดยโรงงานที่ผลิตที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นของเคียวเซล่านะครับ ก็ตัวกล่องนะครับ เรามาดูตัวกล่องกันก่อนว่า มีอะไรกันบ้างนะครับ รูปหน้าตาของกล่องดูเปลี่ยนไปนะครับ คร่าวๆนะครับ ด้านข้างก็จะมีบอกสเปคนะครับ มีกันน้ำนะครับ Smart Sonic Receiver นะครับ ก็เป็น จะไม่มีลำโพงนะครับสำหรับในตัวนี้นะครับ ในการสนทนานะครับ จะเป็น ระบบ Smart Sonic นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงกัน CPU นะครับ เป็น Snapdragon 800 นะครับ Quad Core 2.2 GHz นะครับ เรื่องของ ROM กับ RAM นะครับ ROM อยู่ที่ 32 GB นะครับ RAM อยู่ที่2 GB นะครับ หน้าจอ 5 นิ้ว Full HD นะครับ ต่อมานะครับ กล้องหลังนะครับ ความละเอียด 13 ล้านพิกเซลนะครับ Auto Focus พร้อมแฟลช LED นะครับ กล้องหน้านะครับจะเป็น 1.2 นะครับ มาพร้อม Android 4.2 นะครับ มาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่านะครับ ก็จะบอกรายละเอียดไว้เมื่อกี้นะครับ มีการรองรับ 4G นะครับ รุ่นนี้จะเป็นซิมเดียวนะครับ เป็นนาโนซิมนะครับ นะครับ ก็พร้อมกันแล้วก็เที่ยวนี้เรามา แกะกล่องกันดูดีกว่าว่า ข้างในกล่องมีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับ i-mobile IQX KEN นะครับ แกะซีลออกมาแล้วนะครับ มาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง มีซิมมาให้นะครับนาโนซิมนะครับ พร้อมโปรโมชั่นจาก i-mobile นะครับ ตัวเครื่องนะครับ ตัวโปรโมชั่นนะครับคู่มือการใช้งานแล้วก็ นาโนซิมนะครับ มาดูตัวเครื่องกันหน่อยดีกว่านะครับ ก็จะบอกรายละเอียดนะครับสำหรับ CPU กันน้ำนะครับ Smart Sonic Receiver นะครับ รองรับ 4G LTE นะครับ หน้าจอ 5 นิ้ว Full HD นะครับ Nano SIM นะครับ ตัวเครื่องโดยรอบนะครับ หน้าจอนะครับ มาเปิดเครื่องกันหน่อยดีกว่านะครับ รอสักครู่นะครับ มาดูส่วนอื่นๆในกล่องกันดีกว่าว่า มีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากอะแดปเตอร์นะครับ หูฟังนะครับ พร้อม Small Talk นะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของอุปกรณ์เสริมอาทิเช่น อันนี้ ที่แกะถาดซิมใส่ซิมนะครับ สาย Micro USB นะครับสำหรับการชาร์จและการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์นะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็ <coughs> ฟิล์มกันรอยนะครับ ขอจบการแกะกล่องไว้นะครับ สำหรับ i-mobile IQX KEN นะครับ เพื่อนๆสามารถ ไปสัมผัสตัวจริงและลองเล่นได้ในงาน Thailand Mobile Expo นะครับ ในวันที่ 8-11 พฤษภาคมนี้นะครับ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ แล้วพบกันที่บูธ i-mobile นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการแกะกล่องไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ